สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาครับได้มีการเดินหน้าในการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2568 ครับ ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านคลองบ่อแสนหมู่ที่ 3 ตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทับปุดครับได้มีการจัดกิจกรรมคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2568 เพื่อส่งเสริมชุมชนต้นแบบที่มีความเข้มแข็งและยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนายบุญธรรมถาวรทัศนกิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิร่วมรับฟังนำข้อเสนอจากตัวแทนชุมชนชาวบ้านหมู่บ้านในพื้นที่ ซึ่งมีนายสมพร โบบทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแสนให้การต้อนรับร่วมเสนอผลงานของตำบลบ่อแสนครับ โดยตำบลบ่อแสนนะครับก็เป็นหนึ่งในตำบลที่ได้รับการเสนอชื่อในการเข้ารับการคัดสรรในปีนี้ครับ
สำหรับการคัดเลือกในครั้งนี้นะคะจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ประเภทค่ะ ก็คือตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็ได้แก่ตำบลบ่อแสนค่ะ ส่วนประเภทที่2นะคะก็คือหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขได้แก่บ้านโคกไครหมู่ที่ 1 ตำบลมะรุ่ยค่ะ ประเภทที่ 3 ก็คือกลุ่มหรือองค์กรชุมชนแกนนำได้แก่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านโคกไครแล้วก็ประเภทที่4นะคะก็คือประเภทผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนค่ะ ได้แก่นายก้อล่าประสานการตำบลโคกเจริญค่ะ แล้วก็นางสาวสุวรรณาบกทอง อยู่ตำบลบ่อแสนค่ะ โดยบรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะคะ ได้รับความร่วมมือจากทางหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มองค์กรชุมชน แล้วก็ภาคีเครือข่ายจากทุกภาคส่วนค่ะ ที่มาร่วมกันแสดงพลังในการพัฒนาชุมชนอย่างเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนค่ะ
ด้านนายดำรงจิมทัพนายอำเภอทับปุดนะครับก็กล่าวว่าการคัดสรรในครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะยกย่องและก็เชิดชูเกียรติแก่ชุมชน ผู้นำที่ทุ่มเททำงานเพื่อประโยชน์ของสังคม ซึ่งตำบลบ่อแสนก็ได้รับการคัดเลือกจากอำเภอทับปุดเพื่อเข้ารับการคัดสรรนะครับในระดับจังหวัดต่อไปครับ